ชีวิตที่มีแต่แสงสว่าง ชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
สวัสดีครับคุณผู้ฟังผมนนทัศน์ใจจิตผู้ดำเนินรายการพร้อมด้วยวิทยากรประจำรายการดร.จริยาสอนมยุรา กลับมาพบกับคุณผู้ฟังเหมือนเช่นเคยนะครับในรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom นะครับรายการในโครงการพระธรรมสุภาษิตซึ่งผลิตโดยสื่อมวลชนเสียงสันติจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญาเป็นรายการที่นำเสนอข้อคิดข้อชี้แนะในการดำเนินชีวิตด้วยปัญญานะครับให้กับคุณผู้ฟังแล้วก็น้องๆนะครับคุณผู้ฟังครับผมขอสวัสดีแล้วก็ทักทายดร.จริยากันก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนนทัศน์และสวัสดีคุณผู้ฟังด้วยนะคะ
อาจารย์ครับช่วงนี้อาจารย์เป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ การดำเนินชีวิตของอาจารย์ในช่วงนี้นะคะ คุณนนทัศน์และก็ในช่วงที่ผ่านมา ก็คงไม่ต่างไปจากคุณนนทัศน์และพี่น้องชาวไทยทั้งในประเทศและก็ผู้ที่อาศัยอยู่ต่างแดนค่ะ
ครับ
ยังคงดำเนินชีวิตในท่ามกลางความโศกเศร้าอาลัยนะคะ หลังทราบข่าวการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ คุณนนทัศน์คะ ความสูญเสียในครั้งนี้นับเป็นความสูญเสียอันยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของพสกนิกรชาวไทยค่ะ
ครับอาจารย์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับทรงเป็นพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่เลยนะครับพระองค์ท่านทรงเป็นหลักสำคัญที่ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยนะครับพระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นนักบริหารนักวิชาการนักวิจัยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมการเกษตรและการชลประทานนะครับรวมถึงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมด้านกีฬาการดนตรีและการใช้เทคโนโลยีต่างๆอีกด้วยนะครับนอกจากนี้นะครับพระองค์ท่านก็ยังทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินอีกด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับหัวข้อในวันนี้เราจะพูดคุยกันก็คือครูแห่งแผ่นดินนะครับให้เรามาฟังดร.จริยากันต่อในช่วงหน้านะครับแต่ช่วงนี้ผมมีบทเพลงไพเราะที่มีความหมายเกี่ยวกับจิตวิญญาณของความเป็นครูมาให้รับฟังกันขอเชิญรับฟังนะครับ
ครูทั่วแดนไทยล้อมรวมดวงใจเทิดไทยบูชา จากใจและแรงศรัทธาในพระบารมีความเอื้ออาทร พระราชทานแนวทางชีวิตพระสกนิกร พอเพียงปรัชญาคำสอนให้ราษฎรทั่วไทยร่มเย็น พระปณิธานสารฝันครูไทยในการศึกษา ดาวเทียมนำพัฒนา ส่งความรู้ผ่านธรรมาให้ เห็น ส่งเสริมงานช่างสร้างศิษดาบทสอนตรงประเด็น พระเมตตาดุจแสงจันทร์เพ็ญเด่นสกาวพร่างพราวนภา พระผู้ทรงเป็น ครูแห่งแผ่นดิน ทั่วธรณิน ทุกถิ่นเทิดไทยวันทา พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลมหาราชา เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตายึดมั่นในทศพิธราชธรรม พระราชมัญญาครูไทยทั่วลาน้อมเกล้าถวายถ้าคือครูของครูไทยด้วยใจและกายสำนึกน้อมนำดำรัสคำสอนสู่จิตสำนึกเหนือความทรงจำ จะขอก้าวเดินไปตามรอยเบื้องยุคน ล้นเกล้าชาวไทย
ครับคุณฟังให้เรากลับมาฟังดร.จริยากันดีกว่านะครับว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินนั้นหมายความว่าอย่างไรเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะคุณนนทัศน์ในหลวงของเราพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินนะคะเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงงานหนักที่สุดในโลกเลยค่ะและกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ถวายพระราชสมัญญาพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินแด่พระองค์ท่านค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา7รอบในวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2554ก็เนื่องด้วยพระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจที่เป็นประโยชน์แก่วงการศึกษาเหลือคณานับค่ะ
ครับ
พระองค์ทรงส่งเสริมการศึกษาทั้งในระบบนอกระบบนะคะรวมทั้งกองทุนที่ก่อประโยชน์แก่นักเรียนนักศึกษา และประชาชน โดยเฉพาะหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ครับ
ซึ่งเป็นทฤษฎีที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะแก่สังคมไทยและแวดวงการศึกษานะคะ และด้วยเหตุนี้นะคะ ทางคณะรัฐมนตรีในช่วงนั้นสมัยนั้นจึงได้มีมติเห็นชอบการถวายพระราชสมัญญาเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ค่ะคุณนนทัศน์
คุณผู้ฟังครับผมได้ฟังดร.จริยาพูดแบบนี้ทำให้ผมคิดขึ้นมาได้เลยนะครับว่าคำว่าครูยังคงเป็นคำที่อยู่ในความเคารพนับถือของพวกเราคนไทยทั้งหลายซึ่งไม่เพียงแต่จะเป็นแรงใจให้ผู้ที่เป็นครูอยู่แล้วเกิดความมุ่งมั่นในการทำหน้าที่ของตัวเองเท่านั้นนะครับแต่ยังหนุนใจสำหรับผู้ที่จะก้าวเข้ามาอยู่ในสาขาวิชาชีพนี้ด้วยนะครับจะได้มั่นใจนะครับว่าได้ตัดสินใจเดินเข้ามาในอาชีพที่มีเกียรติด้วยนะครับตอนนี้ผมขอพาคุณฟังไปฟังเพลงเพราะๆนะครับที่ช่วยให้คุณฟังรู้สึกผ่อนคลายจากการทำงานแล้วก็การเรียนกันก่อนนะครับซึ่งเพลงนี้เป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์นะครับในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชชื่อเพลงว่าอาทิตย์อับแสงหรือบลูเดย์นะครับขับร้องโดยสิริลักษณ์ผ่องโชคครับ
เคยชม ร่วมพิรมใจ ด้วยความรักจริงยิ่งใหญ่ ผูกพันหัวใจเรามัน รักเอ่ย เคยอยู่เคียงกัน ร่มเย็นมิเว้นไว้วัน ด้วยความสัมพันธ์ยืนยง ที่ว่างาม ยามอยู่เคียงคงสุริยาแสงส่อง ปวงชีวิตในโลกดำรงเรื่องใจ รักกัน วันห่างไป ไกล มืดมนมองมัวปานใด เยือกเย็นเข็นใจ รันจวน Blue day, there's no sunshine. Why must you go away, leaving me here alone? My own, how I miss you. With loving heart so true. That's why I feel so blue. Dear one, was the good of days without the sun? Oh, peaceful nights without the moon. But soon, no more blue day. Whenever I meet you, then all my dreams come true.
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณฟังกับบทเพลงที่ฟังสบายๆชื่อเพลงว่าอาทิตย์อับแสงหรือ Blue Day นะครับช่วงนี้ผมขอให้คุณฟังพบกับพระธรรมสุภาษิตประจำวันนี้กันก่อนนะครับซึ่งผมได้น้อมนำพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับอันเกี่ยวเนื่องกับการศึกษามาเผยแพร่ให้คุณฟังได้ฟังกันครับในช่วง Proverb of the Day ครับ
ช่วง Proverbs of the Day.
การศึกษามิได้มาจากการฟังโอวาทหรือแม้จะฟังการบรรยายสั่งสอนของครูบาอาจารย์ การศึกษานั้นมาจากการสังเกต การดู การฟังของแต่ละคน หมายความว่า ดูแล้วฟังแล้วมาพิจารณาให้เป็นประโยชน์แก่ตน ก็นับว่าเป็นการศึกษาแล้ว และเป็นการศึกษาที่ดีที่สุด พระราชดำรัสพระราชทานแก่นิสิตของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาเขตสงขลา วันพฤหัสบดีที่ 13 กันยายน พุทธศักราช 2522
อาจารย์ครับผมว่าคุณผู้ฟังคงอยากจะฟังในรายละเอียดแล้วนะครับว่าอย่างไรครับที่พระองค์ท่านทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินที่ทรงมีจิตวิญญาณของความเป็นครูครับอาจารย์
ค่ะยินดีค่ะคุณนนทัศน์พระองค์ท่านทรงมีจิตวิญญาณของความเป็นครู พระองค์ทรงปฏิบัติให้ดูผ่านพระราชกรณียกิจในโครงการต่างๆค่ะ
ครับ
พระองค์ทรงสอนโดยให้ลงมือปฏิบัตินะคะทำให้ผู้เรียนรู้นั่นนะเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งเห็นจริงด้วยจากการปฏิบัติค่ะ
อืม
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเปี่ยมล้นด้วยพระคุณลักษณะแห่งความเป็นครูอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ
คือพระองค์ท่านมีความรอบรู้ครอบคลุมทุกศาสตร์ค่ะ พระองค์ท่านยังมีความใฝ่รู้ทรงศึกษาวิทยาการอย่างลึกซึ้งและกว้างขวางค่ะด้วยวิธีการต่างๆ ไม่ว่าจะด้วยการศึกษาด้วยพระองค์เอง ด้วยการสังเกต การทดลอง การวิจัย การแสวงหา และการใช้ข้อมูลนะคะพระองค์ท่านยังคงมีความใจกว้างเลยค่ะคุณนนทัศน์
ครับ อืม
ทรงรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ซึ่งเป็นคุณลักษณะสำคัญของครูและนักวิชาการค่ะ
อาจารย์ครับผมเชื่อว่าพระองค์ท่านยังคงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการศึกษามีจิตวิญญาณของความเป็นครูอีกมากมายเลยครับแต่ผมขอให้อาจารย์ช่วยเก็บไว้ก่อนนะกันนะครับแล้วเราจะกลับมาเล่าให้คุณฟังฟังกันต่อในช่วงหน้านะครับหลังจากคุณฟังได้รับฟังบทเพลงที่ลึกซึ้งกินใจพวกเราชาวไทยกับบทเพลงคำพ่อสอนดีไหมครับอาจารย์
ค่ะดีค่ะคุณนนทัศน์
กี่หมื่นวันผ่านพ้นจนวันนี้ หมื่นราตรีที่อดทนและค้นคว้า เหงื่อล้านหยด รดลงดินจนชินชา กว่าจะมาเป็นคำสอนให้ลูกฟัง เพราะพ่อรู้พ่อจึงอยากให้ลูกรู้ ให้ลูกดู แนวทางสร้างความหวัง ให้ลูกมองทุกสิ่งอย่างจริงจั ง ดังที่พ่อเคยทำประจำมา เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทย ให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ เพราะพ่อเคยเหนื่อยล้าทำมาก่อน คำพ่อสอนทุกคำจึงล้ำค่า เป็นเสื้อผ้า อาหารบ้านและยา เป็นคุณค่าคุณธรรมประจำใจ ลูกจะทำทุกคำที่พ่อสอน ก่อนจะนอนให้ซึมซาบจะกราบไหว้ จะทำตามคำของพ่อทำต่อไป สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์ สร้างเมืองไทยให้เป็นบ้านนานนิรันดร์
คุณผู้ฟังครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังเป็นคนหนึ่งที่ร่วมกับคนไทยทั้งประเทศและผู้คนทั่วโลกเลยนะครับในการถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านแล้วก็น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้เขียนมาเล่าสู่กันฟังบ้างนะครับว่าคุณผู้ฟังทำอะไรกันบ้างบอกเล่าความรู้สึกและก็ประสบการณ์ของการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคนไทยเราโดยส่งมาเป็นจดหมายนะครับแล้วส่งมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000ทุกจดหมายที่ส่งเข้ามาทางทีมงานจะมีของที่ระลึกที่มีความหมายส่งกลับไปให้นะครับ
ชีวิตที่มีแต่แสงสว่างชีวิตนำทางด้วยความหวังใจ ชีวิตที่มีแต่ความสดใส ด้วยเสียงแห่งปัญญา
คุณผู้ฟังครับให้เรากลับมาฟังดร.จริยากันต่อดีกว่านะครับว่าพระองค์ท่านมีจิตวิญญาณของความเป็นครูในด้านไหนบ้างและอย่างไรบ้างนะครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณนนทัศน์พระองค์ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพในด้านภาษาและการสื่อสารค่ะ
ครับ
ทรงห่วงใยเรื่องการใช้ภาษาไทยโดยมีพระบรมราโชวาทพระราชดำรัสในหลายโอกาสนะคะถึงปัญหาการใช้คำไทยการบัญญัติศัพท์การออกเสียงวรรณยุกต์ ทรงเตือนใจให้คนไทยเห็นคุณค่าของภาษาไทยและช่วยกันทำนุบำรุงรักษาภาษาไทยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะคะพระองค์ท่านยังทรงมีเทคนิคการสอนค่ะมีวิธีการสอนที่สามารถถ่ายทอดความรู้ของพระองค์อย่างหลากหลายได้อย่างเหมาะสมค่ะกับกลุ่มเป้าหมายและลักษณะเนื้อหา พระองค์ท่านทรงมีการค้นคว้าทำวิจัยอย่างเป็นระบบค่ะทรงตั้งห้องปฏิบัติการด้านการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อและงานวิจัยด้านอื่นๆรวมถึงการพัฒนาการสร้างสรรค์งานทางวิชาการค่ะ
ครับ
และที่สำคัญนะคะคุณนนทและคุณผู้ฟังพระองค์ท่านทรงมีคุณธรรมและจริยธรรมพระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาคุณค่ะ
ครับคุณฟังเรื่องราวดีๆและพระปรีชาสามารถของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทางด้านการศึกษานะครับซึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ถวายพระราชสมัญญาพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินแด่พระองค์ท่านนะครับเป็นความรู้ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังครับก่อนที่ดร.จริยาจะลาคุณฟังไปในวันนี้นะครับผมขอให้อาจารย์ช่วยให้ข้อคิดกับคุณฟังในเรื่องของการศึกษาและก็ความรู้จากการเรียนการสอนด้วยครับเรียนเชิญอาจารย์ครับ
ค่ะอาจารย์มีความประทับใจในแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านนะคะคุณนนทัศน์
ครับ
ที่พระราชทานในหลายโอกาสในโอกาสนี้ขอเผยแพร่แนวพระราชดำริเกี่ยวกับการศึกษาที่จะช่วยให้พวกเราชาวไทยได้บรรลุถึงจุดหมายจากใจความตอนหนึ่งว่า ผู้ที่มุ่งหวังความดีและความเจริญมั่นคงในชีวิต จะต้องไม่ละเลยการศึกษา ความรู้ที่จะศึกษามี3ส่วนคือ ความรู้วิชาการ ความรู้ปฏิบัติการ และความรู้คิดอ่านตามเหตุผลความเป็นจริง อีกประการหนึ่ง จะต้องมีความจริงใจและบริสุทธิ์ใจ ไม่ว่าในงาน ในผู้ร่วมงาน หรือในการรักษาระเบียบแบบแผน ความดีงาม ความถูกต้องทุกอย่าง ประการที่3ต้องฝึกฝนให้มีความหนักแน่น ทั้งภายในใจ ในคำพูด
สำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับคุณผู้ฟังครับสามารถพบกับดร.จริยาได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับวันนี้อาจารย์คงจะต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนก็ขอบคุณและสวัสดีอาจารย์ด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณนนทัศน์นะคะ และลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังครับรายการเสียงแห่งปัญญานะครับมีความยินดีที่จะช่วยให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจในเนื้อหาสาระเรื่องราวในวันนี้ซึ่งก็คือพระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดินเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ฟังสามารถติดต่อเรามาได้นะครับซึ่งทางทีมงานมีหนังสือเล่มเล็กๆและของที่ระลึกที่มีความหมายน่ารักน่ารักส่งไปให้นะครับเพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วติดต่อเรามาได้นะครับที่สื่อมวลชนเสียงสันติตู้ปน131ปนจ.เชียงใหม่รหัสไปรษณีย์50000หรือสะดวกโทรศัพท์เข้ามาหาเราก็ได้นะครับที่หมายเลข053 242 654นะครับคุณผู้ฟังครับหมดเวลาของรายการเสียงแห่งปัญญา Voice of Wisdom วันในวันนี้แล้วนะครับผมและทีมงานเสียงสันติต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน
จงมีความเชื่อในพระองค์เธอ
แล้วพบกันใหม่ได้ในครั้งหน้านะครับขอสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์จงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกๆท่านคุณผู้ฟังครับเพียงแค่มีความเชื่อและเป็นความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์คุณผู้ฟังก็สามารถเผชิญกับทุกสถานการณ์ในชีวิตและมีสันติสุขได้ท่ามกลางปัญหาต่างๆมากมายนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อใน พระองค์เธอ พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษาตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู
จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง จงมีความเชื่อในพระองค์เถิด พระองค์เป็นทุกสิ่ง เป็นทุกอย่างที่ใจ ของเราเขาพึ่งพิง มีความเชื่อสักนิด ภูเขาก็เคลื่อนได้เปลี่ยนสิ่งร้ายหนักใจกลายเป็นดี รวมความเชื่อร่วมใจ ร่วมกันใช้ฤทธิ์เดชจะได้เห็นถึงการอัศจรรย์ ดูคนนั้นที่เขาหายพระเยซูทรงรักษาตามพระสัญญาที่ทรงประทานให้ ไม่มีเหลืออะไรแล้วที่ยากเกินไป มารวมใจเชื่อในพระเยซู